ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ถึง200แล้ววะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เล่นโหมดฝึกซ้อมก็ยังเกือบตาย
แล้วมึงพร้อมแข่งตอนไหนอะ
เออ
เท่าไหร่วะน่ะ
แล้วเอาเอิร์ธอะเอิร์ธมายังเอิร์ธ
ไอ้เหี้ยอย่างบ้าเล็ก กูได้ 500
ฮะ เคกูได้130เอง
กูเปิดบูธไงแต่มันได้เงินอะไรสักอย่างอ่ะ300อ่ะ
มึงทำ quest ได้ไหมเปล่า quest
เออว่ะน่าจะเงิน quest แต่ตื่นเต้นเชียว
ก็ปลื้มปิ่มหน่อยๆอ่ะ
กูนึกว่าได้เยอะขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ยชนะมันได้ว่ะ
ชนะดิเหี้ย
ไปไปบูธกูจะหมดแล้วเนี่ย20 นาทีเนี่ย
โก้เข้ามายังอ่ะ
เอาแล้ว
อ๋อมึงใช้บูธหรือเปล่ามึงก็
ก็แล้วเหี้ยอะไรมึงยังเดินอยู่
แต่ว่า
อ๋อทำไมมันแรงจังว่าปืนเฮียอะไรเนี่ย
บันทึกของล็อกซี่
ไปกันต่อเล็กไปกันต่อ
กูยังไม่ไปต้มมาม่าเลย
เงินดีเงินดี
กูยังไม่ได้ไปต้มมาม่าเล
ก่อนงาน
ย
ก่อนที่งานหนังสือเริ่มต้น จะเริ่มต้นขึ้นในเมื่อวันศุกร์ทางเราได้ขอแจ้งหนังสือใหม่กันก่อนครับ
แล้วมันมึงไปสมัครงานวันไหนนะเล็ก
สมัครที่อะไร ยังเรียนไม่จบเลยจบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
กูถามคนนี้ด่ากูเฮีย โอ้ยตายแล้วเด้
ได้
ปืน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 ที่มันเอามันยิงมันคือปืนอะไรอะอยากได้จัง
มึงทำแผลใจกูไง เทศกาลหนังสือ ABC บุ๊ก เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เมื่อผู้กล้า อ๋อ โอ้ตัวนี้เลยเนี่ยอันนี้วางระเบิด หรือช่วยตัวประกันวะ อ๋อวางระเบิด
มีคนอยู่ในนี้มีคนอยู่ในนี้
ไปยัง
เราจะยัดมันด้วย RPG เรายัดมันด้วย RPG ท่านผู้ชม
ยิงไปแล้วนี่
ขี้มาก
เอ้าทำไมไม่ตายวะ เอ้ยวินมึงดูอะไรกูมึงดูใจเย็นวินมึงดูอะไรเย็นมึงใจเย็น
เดี๋ยวมันไลฟ์สดวิ่งมาค้างอาอยู่น่ะ
เดมาเดครับมาเดครับผู้ชมฮะมาเดครับมาเดครับผู้ชมทุกคนนะฮะ
อีเวน
มึง
ตอนไหนมันจะเดินมาเนี่ยกูรอมึงวางระเบิดแล้วเนี่ยระเบิดอยู่กับมึง
กูไลฟ์สดอยู่มึงมาเปิดอะไรอ้าเนี่ยคนที่ถูกต้องของวิน
ไม่อีห่าเนี่ยไลฟ์สด
ว่ากูก็ไลฟ์อยู่เนี้ย
เอาละ
เฮ้ยเสียงใครเดินวะ
ต้องขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับ
เสียงใครเดินวะ มันเหล็กมันแข็งขึ้นอ่ะ เนี่ยมันไม่แตกอ่ะทำไงมันจะแตกอ่ะ ทำไงมันถึงจะต้องแตกมันทำไงมันต้อง
วางระเบิด
ชักดิ
แตกวะวินชักต้องชักเหรอ
เออ
ชักปืนใช่ไหม
เออชักปืนแหละ เดี๋ยวช่องโยนแมนเนาะ
โอ้โหเหี้ย
กูเล็กเข้มเกิน เฮ้ยบอดพังประตูเข้ามาด้านหน้าได้ไงวะ
กูพังประตูได้ บอดอยู่ข้างนอกก็มี
เฮ้ย
ทางนี้
มีตัวกู้มีตัวกู้ เหี้ย โอ้ย
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
เขาจะกินข้าวอยู่เหรอ โอ้
อืมเอาข้าวต้มกิน
เนี่ยโจ๊กก็มี
โจ๊กไม่อร่อยเลยนะ
มึงก็ใส่พริกไทยลงไปดิ
กูมีพริกไทยยังมา
ดูเกิดดีดูถูกเออโจ๊กที่บักเล็กกินมาตลอดในชีวิต
ขึ้นมาทางชีวิตโดยบังเอิญดิเครดิต
กูเห็นบักเล็กกินทุกคืนโดนบักเอิร์ธ เอิร์ธมึงทำร้ายจิตใจบักเล็กเกิน
ใส่พริกไทยเยียวยาทุกสิ่ง
อ๋ออะไรเนี่ย ใช่
เล็กเล็กบอกเล็กเก่าไว้ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ เสียดายไม่เสียดาย
เฮ้ยนั่นมันใครน่ะเฮ้ยมันใส่อาวุธแล้วมัน โอ้
โอ้ วินฮาร์ดเล่นโหมดฝึกซ้อมตลอดเลยไอ้เหี้ย
อ่างั้นเป็นหมวด
เข้ามาไหนกันดีกว่า
เอ้ย หมวด seriously ก็ได้ seriously ก็ได้
หมดแล้ววะ ไม่ได้หรอกอีกนานเลยนะ
นี่นี่นี่เลยเพราะว่าบูธกูจะหมดละ เอาให้มันได้สัก1,000
1,000เลยเหรอ
อืม
ได้หรอปะ อ๋อมันคนตัวเปล่าไม่หว่าดูลงทุนโดดออกมายิง บ้าไปแล้ว โอ้เขายิงอะไรกันอ่ะ เขายิงอะไรกัน
เทรไมเดส
พี่ชอย
จ่อนักเหรอจ่อนักเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนยิงไม่ออก อ้าวไปยิงคนบริสุทธิ์เฉย เอ้ยเดี๋ยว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  ติดบักติดบักติดบักดินติดบักดิน ติดบักดินติดบักดิน ไอ้เหี้ย อะไรมาน่ะ
เจ้าไทยโอมีความ เป็นเรา
เป็นตัวประกันอะ
ยกให้เขา เทียนน้อย
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ เห็นกลับมาเล่นใช่ไหม
อ๋อยึดโซน
ไม่ได้กลับมาเล่นนะกลับมาตายให้ดูมาโชว์ความตายมัน เหนือโลกอ่ะแต่นั่นนะจะตายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอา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  เอาอะไรเนี่ย What the fuck อะไรกันครับเนี่ย มันเป็นเทคนิคขี่เครื่องบินมาตาย
เอาตัวอยู่เหรอ มองไม่เห็นเลยนี่ไงแสงสะท้อน
โอ้ฟอสอีเด็กเหี้ย
ตัวอยู่เหรอ
จบมิล่ากูก็ไม่ได้โฟกัส
ติดบักตีน
เอ้ามองไม่เห็น สองตัวไอ้เหี้ย
ฟอสเรื่องดนตรีอย่าให้กูได้รับบอกแค่นั้น
เฮ้ยขอโค้งหน่อย <laughs> เอ้า เพื่อนกูนึกว่าจะโหด
ไอ้เงินเข้ม
โดนปาดคอใช่ไหม
เฮ้ยกระสุนที่อะไรวะ อ้าวอ๋อกูรู้แล้วล่ะ ติดบั๊กดีน โอ้โอ้
มันเล่นชั้นสองแล้วเหรอ มันยัดเล่นชั้นสองสองรอบอ่ะ
รังแกคนไม่มีทางสู้นี่แหละคือวิธีของ คนเก่ง เก่งไหมเนี่ยกูเก่งไหม
ไอ้เหี้ย คาเมล่า
เซิร์ฟไทย ผมไม่เล่นนะฮะ อ๋อซอมบี้วับ
มึงจะมาต่อไหนแค่นั้นแหละเซิร์ฟไทยมึงก็เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นเซิร์ฟไทยไม่เล่นเซิร์ฟไทยมันให้แบบ
เซิร์ฟไทยมึงก็เล่น
เหมือน ไม่เล่น
มึงอย่าเถียงเลยมึงเล่น
มันส่วนใหญ่กูเห็นแต่มันแบบเสียตังค์ซื้ออ่ะกูไม่อยากเสียตังค์อ่ะของต่างประเทศมันฟรีอ่ะ
ไหนวะ มันตายตรงไหนวะ
ฮะกูรอดได้ไงเนี่ย เขายิงอะไรกันอ่ะ เอ้าอย่างนั้นนะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเสียงใครสร้างอะไรวะ
เอ้ยเข้ามา
เอ้า
กูอยากรู้ว่าปืนเป็นได้ไง
What the fuck
เอ้า
เข้า
กูตายได้ยังไงเนี่ยเอ้า
ระวังแท็บระวังแท็บ
เฮ้ย-98เลยนะ
แต่กูโดนไปเมื่อกี้
นายมันคนไม่ดี
อย่างนี้อะไรวะ
เอาเสียงเครื่องสแกนเข้าไง
ไม่มันเป็นเสียงเครื่องบินเจ็ตของกูเองแหละ
สวย
โอ้โหว่าแล้ว
ปืน
โอ้ยกูเจอใครเนี่ยโอ้โห
ปืนใหญ่
มึงคานซ้อนศพไหม
ฉันรอดได้ไง
มาเป็นฝูงเลย กูเกาะวิ่งสู้แล้วอย่างเงี้ย เออ เหี้ย
กูก็ยิงมันก่อนนะ ทำไมมันยิงไม่ค่อยออกวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา ไอ้เหี้ยเราเกิดที่เดิมด้วย
นี่เป็นประกันสังคมจากการคาด
มุมมันดีกว่าวะ โอ้โหมีสองคนจริงไงเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห โหเยอะเหลือเกิน What the fuck
นี่อะไรเนี่ยเพื่อนหลุด
เล่นด้วยดิพี่
โอ้โห
มาได้ฮะเซิร์ฟแซนฮอกแซนฮอกแซนฮอก เฮ้ยแซนฮอกเฮียอะไรนั่นมันทับจีแซนบ็อก
Hey guys, what's going on out there?
มันคือปืนอะไรวะปืนนั้นน่า
เติมดิ น่าจะเธอไหม
โอ้ มองไม่เห็นว่ามันนอนอยู่เหี้ยเลือดไหลนิดเดียว
ติดโคตรเยอะ
เหลือ แค่สองตัว ข้างนอก
อ้าวอะไรเนี่ย
วินมึงอย่าโดดไปนะโดดไปมึงตายอ่ะมันนอนอยู่ เห็นไหม อยู่ข้างนอกตัวนึง ตัวข้างเลือดเหลือนิดเดียว มันจะนอนอยู่อ่ะถ้าเกิดมันเห็นอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
เดินมา
ดันตึกกัน
ดูให้กัน
ดู สเต็ปการดันตึกผมอะ โห กูจะถึงมือไหมเนี่ย
ไว้
สวยอะไร สวยน่ารัก
สวยไหมอืมแค่นั้นแหละ
สวยพี่สวย
อ้าวตึกไม่มีใครอะ ไม่มีคน อุ้ย โอ้ตึกนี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 ้เฮ้ย ยิงไม่ออกอีกแล้ว
อยู่ห้องนี้
เป้าชี้อ่ะแต่ปืนมันกดยิงไม่ออก
วิน มึงเรียนอะไรมึงอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
วิน มันอยู่ในห้องข้างมึง อะไรวะ วินเล่นอะไรวะวิน
วนตีไอ้เหี้ยนั่นเนี่ย
นะมันคือ
คนไทยแน่เลยไอ้เหี้ยแม่งยิงปืนจังหวะสามชาไอ้สัส อย่างเหี้ย แล้วไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่รู้เหรอว่ากูยิงอยู่กำแพงฝั่งนี้นะ
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่สน
ไม่เข้าเมืองใหญ่ละอยู่ยาก
กูโทรแล้วนะแต่แก
แล้วพี่ครับ
ตัวนี้ให้รู้เนี่ย
พี่ครับ
จะรู้จักป้อมปืนมา
พี่ได้ยินผมไหม
อะไร
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อพี่ไปไหนอะ
ไม่รู้ไปเรื่อยๆก็ทับไอแล้วก็
แล้วเซิร์ฟนี้เล่นไงอะ
ID อ่ะ ID ปืนอ่ะ
อ๋อ
เป็นวรรคอะเป็นวรรคแล้วก็ ID ปืน
อ๋อโอเคครับ ครับ
กูโดน
แล้วพี่ไปยิงคนเหรอ
ไม่ยิงนะไม่ยิงนะเมื่อกี้โดนยิงก่อนละ
อ๋อ โอ้โอ้พี่
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เอ้ากลัวผิดกลัวมาผิดตัว
มึงจะเอาตัวอะไรแค่นั้นแหละ
กูจะป้อมปืนมา
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ มันใช้ปืนอะไรวะปืนเสียงกันหน้า
พี่ระวังนะ พี่อย่ายิงผมอย่ายิงผมพี่
ไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงนะยิงบนเขานะ ตายเลย บักเอิร์ดใกล้มาน่ะกูจะได้ไป เล็ก เล็ก
อืม
บักเอิร์ดมันใกล้มายัง
แล้วใกล้มายังเอิร์ธ ใกล้มายัง บอกว่ายัง
มันทำอะไรอยู่วะ
ต้มโจ๊กกินอยู่
อะไรนะ
ไม่ต้อง ต้มข้าวดิ
อ๋อมันต้มข้าวอยู่ ต้ม ต้มนานอย่างว่า ไม่ได้กลับมาไม่ได้กลับมาเล่นนานกูงงไปหมดเลยใน Unturned อะ
โอ้ย เอ้ามึงไปไหน กูโดนโล่ กูโดนโล่ฟาด โอ้
กูช่วยนะมึงช่วยอะไรกูไม่ได้
ไอ้ข้างๆกูช่วยกูเฮียอะไรไม่ได้เลยปล่อยกูตายเห็นไม่ห้า
คนเก่งๆแม่งก็เล่นโคตรเยอะเลยอันนั้นเนี่ย โอ้โหสวนไปเดี๋ยวกูตาย ว้าปิง
เฮ้ยอะไรอ่ะตีอะไรเมื่อกี้
คนแถบกู
โอ้ อ้าวโดนระเบิดกูตายไปสองไอ้เหี้ย
ไลฟ์ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เนาะ เราปิดไลฟ์ไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปต้มมาม่าละ
โล่ ใช้
ไอ้เว้นเดี๋ยวกูไปต้มมาม่านะ
อืม
กูรำคาญมึงแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยกูเสียใจอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกสองตัว
เออ ที่ว่าไม่เจอกูบอกเลย
ยิงละ
อะไรอ่ะ
ตายทานนี้กันนะ คนเก่งมันเยอะเกินไปอ่ะสู้ไม่ได้เลย Unturned เนี่ย
โอ้ยโคทำดีว่ะ นายช็อตเอโค
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง สวนไปเดี๋ยวกูตายกูยิงเขาตั้งนาน โอ้ยติดดินอีกแล้วโอ้ยโอ้ยไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ยังไงได้แพ้ก็ บอกแล้ว มีนี้ให้กดแพ้กัน
ไอ้ยัง